สวัสดีทุกท่านด้วยนะแจ้นะฮะก็ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะก็เฮ้ยหลังจากที่เราเป็นนักเอาของฟรีมาในตำนานนะฮะเฮ้ยคราวนี้แม่งอยากจะเสียตังค์ว่ะนะฮะไม่ใช่อะไรคราวที่แล้วคลิปที่แล้วผม แลกเชลเป็น cash ไปใช่ไหมผมมีอยู่300 บาทและเห็นไอ้โปรโมชั่นหนึ่งมาเว้ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับก็คือเป็นเหมือนสินค้าพิเศษนะฮะก็คือมันเป็นเหมือน พฤษภา Cereal Box นะครับคือทุกครั้งที่เราซื้อบล็อกแรกเนี่ยคือซื้อ1บล็อกมันจะปลดล็อกบล็อกถัดไปเข้าใจปะคือซื้ออันที่1ปลดล็อกอันที่2ซื้ออันที่2ปลดล็อกอันที่3ซื้ออันที่3ปลดล็อกอันที่4ซึ่งของแม่งน่าสนใจมากๆนะครับคือมุมมองผมคือมันน่าสนใจนะฮะคือบล็อกแรกเนี่ยมันเป็นนักเตะ TOT นะฮะ Team of the Season 3 ชิ้น top 50แล้วก็ Team of the Season Top 92 อันนะฮะแล้วก็ OXP ไม่ต้องสนใจการ 1M ไม่ต้องสนใจ S Lucky Box ไม่น่าจะมีค่านะฮะ แล้วต่อมานะครับกล่องที่2ก็จะเป็นเนี่ย 14T base 90บวก2ถึงบวก5มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นบวก2ถึงบวก5ด้วยเราอาจจะคุ้มตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไอ้แต้มอัปเกรดอันนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่มันเหมือนแต้มที่จะไว้ใช้สำหรับตีบวกนะฮะก็ไม่ต้องไป worry อะไรมันมากนะฮะแต่ได้มา100,000ถือว่าโอเค นะครับเพราะว่าใช้ตังค์ cash ซื้อด้วยนะไอ้ตังในเกมนะฮะ แล้วก็พฤษภา Cereal Box อันที่4เนี่ยจะเป็นคัดนักเตะ30 ชื่อ Team of the Season 2 ชิ้นคัดนักเตะ50 ชื่อ Team of the Season 2 ชิ้น90 ชื่อ Team of the Season 2 ชิ้น นะฮะแล้วก็มี06 WC 1 ชิ้น แล้วก็ 10U 1 ชิ้น 08E 1 ชิ้นแล้วก็เป็น3คัด30 ชื่อหมดเลยที่พูดมานะฮะซึ่งแม่งเหมือนออกแนวอารมณ์ประมาณเหมือนกับไอ้กล่องนี่เลยว่ะที่เราอยากจะเปิดกันแต่แม่งแพงไอ้ชิบหายไปวอดนะฮะไม่มีปัญญาเปิดนะฮะเพราะแนวเราจนนะฮะ เฮ้ยมันเหมือนเป็นแพ็คย่อมๆลงมานะฮะราคา soft ลงมาหน่อยซึ่งราคาการเปิดเนี่ยเฉลี่ยดูแล้วประมาณ450 บาทนะครับผมซึ่งถ้าเราจะเปิด450 บาทเนี่ยตอนนี้มันมีแพ็ค440 บาทนะฮะ ประมาณ 62M เราต้องเปิดให้ได้ 62M นะฮะโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนในตัวมีอะไรดองไว้ไหม ไม่มีนะไม่มีผู้การ์ดอะไรนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดการ์ด 1M ทิ้งไปก่อนนะฮะเราต้องได้ทั้งหมด 63M ละกันนะฮะตั้งงบไว้ 63M ละกันนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราซื้อมาเปิดเลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะในแนวที่ลงทุนกับเกมนี้นะไม่ใช่อะไรมันมีตังค์เหลือครับเพื่อนเลยลงทุนแม่งเลยนะฮะคือตังค์ในเกมมันเหลือ300แล้วเพิ่ม100กว่าบาทแล้วก็เปิดแพ็คได้แล้วนะฮะและแพ็คมันคุ้มด้วยดูแล้วมันคุ้มนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกลัวกับเกมนี้ก็คือการปรับเรตติ้งการเปิดการ์ดนะฮะอาจจะซื้อไปก่อนนะฮะเห็นไหมซื้อบล็อกแรกมันเปิดบล็อกที่2นะฮะ โอเคไปแล้ว250 บาทกู นะฮะอันที่ 3 เป็นเงินในเกมนะฮะก็ได้แต้มตีบวกมา100,000คือผมเกลียดคือกลัวอย่างหนึ่งก็คือ พวกGM เขาจะปรับ rate อย่างเช่น ปรับให้การออกมันเนี่ยออกมันยากนะอย่างเช่น จากที่ สมมุติอาจจะเป็นจอห์นเทอร์รี่เงี้ยออกมาง่ายเงี้ยอาจจะกลายเป็นออกยากเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะกลัวอย่างนั้นมากกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิเราได้อะไรมาบ้างนะฮะโอน EXP ไม่ค่อยจำเป็นเลยสำหรับผมนะฮะเดี๋ยวมาเอามาเปิด S Lucky Box ดีกว่านะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ S Lucky Box มีการ์ด 10M นะฮะไม่ต้องไปสนใจแม่งเลยแล้วกัน ดูแล้วไม่ได้อะไรนอกจากไอ้การ์ดขยะนะฮะ จริงๆ โอเค นะครับ ถ้าได้ 10M ก็ดีนะฮะ นั่นไง100,000โอ้โห เยี่ยวแมวมาก <laughs> นะฮะ06 base 200 ครับจำเป็นไหมเนี่ย ไม่เลยนะฮะ อ่าฮะโอ้โห เวล7ไปเก็บเวล2-3ตาก็ถึงแล้วมั้ง <laughs> นะฮะ เวล7โอ้โหเอามาทำไมสองอันวะเนี่ยนะฮะเออแย่จริงชีวิต นะฮะโอเคเดี๋ยวเปิดพวกการ์ดขยะทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องได้ทั้งหมด 63M นะฮะที่เราวางงบไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเปิดการ์ดขยะทิ้งไปก่อน ถือว่า นับด้วยไหม ไม่รู้เหมือนกัน 40,000ไม่ต้องนับหรอก 40,000ไม่ต้องนับหรอกฮะ กาซิยาสนะฮะ แล้วก็ มีต่อมาเป็นโหอเดบายอยิ่งไม่ต้องนับเลยนะฮะ ก็มีโปรเจกต์หนึ่งนะฮะ จะทำ FIFA Online 3 จะทำเป็น episode เล่นกันไปยาวๆนะฮะ ตอนที่ผมสร้าง ID ไว้แล้ว อีกประมาณไม่กี่ วันก็น่าจะได้เล่นแล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยวมาอัพให้รับชมกันนะครับผม เป็น ID ใหม่เลยนะฮะ จะเริ่มเล่นเป็นแบบคลิปใหม่ทำทีมใหม่ไปเลยนะฮะ อ่ะ มา เรามาเปิดการ์ดแรกเลยดีกว่านะครับ เป็น Team of the Season นะฮะ top 90 นะครับ 4 ใบ ตื่นเต้นนี่เป็นการเปิดแพ็คที่ไม่เสียตังค์ครั้งแรกในแนวเรานะฮะ หลังจากที่เค็มมานานนะฮะ เปิดเชลแลกเป็น cash ตลอดนะครับ โอเค top 90 นะฮะ กากสุดก็เป็น เปอร์ลตินะฮะ เปอร์ลตินะครับ จากจีโอนาจีโนอาเหรอ นะฮะไป นะครับ เราต้องมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ มาใบแรกนะฮะ Team of the Season โอ้โหแอสปิกเวต้า18 ล้านคุณแอสปิกเวต้า ชื่ออยู่แรกๆนะจ๊ะ ขอโทษแต่ GM ที่ด่าไปตะกี้ครั้งแรกนึกว่า GM จะปรับ rate ไม่ มันไม่ปรับว่ะ <laughs> นะฮะดวงดวงนะฮะ แล้วแต่ดวงโอเค ถ้างั้นผมไม่อคติแล้วนะฮะ1 2 3 4 4 5 6 7 ชื่อที่ 7 นะเอสปิกเวต้านะฮะ18 ล้านนะฮะ เดี๋ยวผมเอามือถือไปพิมพ์ไว้ก่อนนะครับหยิบมือถือขึ้นมาแป๊บนึงนะนะฮะ เอา18 ไว้นะฮะ โอเค มาใบต่อมาครับนะฮะ ฮึบโอ้โห ดิบาร่านะฮะนี่คนนี้ก็ฟอร์มดีนะ ฟอร์มดีครับ แต่ว่า status มันคงไม่ขึ้นเนี่ยเพราะมันเป็นการ์ด 14 Team of the Season ตีไป 1.5 แล้วกัน บวก 1.5 นะครับ 18 บวก 1.5 โอเคนะครับ ต่อมานะครับ การ์ดต่อมาเลย เงียบโอ้โหปิเก้นะฮะปิเก้บวก4เป็น23ล้านแล้วนะฮะ23ล้านแล้วเอ้ยปิเก้มันก็ไม่แย่นะจริงๆมาใบต่อมาครับ10ล้านขึ้นก็ดีแล้วนะฮะมา โอ้โห เอ้ยไม่นับดีกว่าใบนี้นะฮะ โฟเลซี่นะฮะโอ้โห ก็ เห็นแล้วโคตรท้อใจเลยนะฮะเห็นหน้าแม่งแล้วท้อจริงๆนะฮะ มา ต่อมาเป็นนี่ดีกว่านะครับผม Team of the Season นะฮะ top 50นะครับผม นะ top 50ลงสุดต่ำสุดอยู่ที่ใครครับเนี่ย นอลโดนะฮะนอลโดอยู่ที่ใครเนี่ย นอลโดอยู่ตรงไหนเอ่ย นอลโดอิคาดี้ นี่โอ้ต่ำสุด 1.8 ล้านนะฮะ ก็เหมือนจะไม่แย่นะครับต้องดูไปนะฮะมี5ใบใช่ไหมมา ใบแรกครับ โอ้โหอากุโลนะฮะซุนอากุโลนะฮะ แม่บวก 9M นะจ๊ะ บวก9 32 ล้านแล้วมาครึ่งทางเกือบจะครึ่งทางแล้วฮะใบต่อมาจ้า โอ้โหอากุโลอีกแล้วแม่งมาเยอะจังวะ41 ล้านแล้วนะฮะมาต่อมาครับ โอ้โหตุลาลานนะฮะ แล้วก็ต่อมาเลยจ้าขอดีๆเด็ดๆซัวเรสโรนัลโดพ็อกบาเมสซี่เนม่าอยากใช้มากนะฮะอยากใช้มากเอาเข้าทีมครับนะฮะมา โอ้โหล็อบเบนนะฮะ หัวสว่างมาเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เราเปิดได้ทั้งหมดนักเตะไปทั้งหมด 53M แล้วเราขาดอีก 10M ถึงจะเท่าทุนนะฮะมาอีกใบหนึ่ง ฮึบ คิเอลินี่นะฮะเป็น 6.2 นะครับ ตอนนี้เราได้ไป59ล้านแล้วนะฮะตื่นเต้นเหลือเกิน <laughs> นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดนี่ก่อนแล้วกัน 10U นะฮะ 10U top 30นะฮะแน่นอนนะแพงสุดโอ้โหเป็นเมสซี่น่าสนใจมากนะฮะตอนนี้อยากซื้อมาใช้มากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากได้ลามอสมากกว่าว่าทีมขาดกองหลังอย่างแรงพูดเลยว่าทีมขาดกองหลังอย่างแรงนะฮะคนที่อะไรนะฮะซื้อนักเตะเข้ามาเข้าทีมแล้วไปซื้อแต่กองหน้ากับมิดฟิลด์กองหลังกูไม่ซื้อ แม่งกองหลังทั้งทีมมีอยู่5คน <laughs> จากทีมประมาณ30กว่าคนมีกองหลัง5คนกว่า โคตรฮาเลยทำอะไรตัวเองก็ไม่รู้นะฮะ มา ลามอสแล้วกันนะฮะ มา โอ้ซาบีอลองโซนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้ไปทั้งหมด 69M แล้วนะครับผม69นะครับ โอเคหลังจากนี้ก็จะเป็นกำไรของเราแล้วนะฮะ เราเปิดเท่าไหร่เราก็คุ้มทุนแล้วหลังจากนี้ถือว่าเป็นผลดีที่ตามมานะฮะแต่จริงๆเราต้องเผื่อไว้เพราะเราหักภาษีด้วยเนาะนะครับต้องหักภาษีด้วยนะฮะ โอเคต่อมาเปิด 08E แล้วกันนะฮะ 08E ก็รู้ๆกันอยู่นะเฟอร์นันโดตอเรสนะฮะโบซินว่าก็ได้นะฮะโหถ้าตอเรสนี่กรี๊ดบ้านแตกจริงๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มา เงียบโอ้โหดาบิดซิลบาเอ๊ะไม่ใช่ซิลบา บีย่าเอ๊ะลืมชื่อแล้ว บีย่าปะ นะครับ น่าจะใช่นะครับผม โอเคบวก7นะฮะก็จะเป็น 75M แล้วนะครับผมราวๆ 75M นะ มา เปิดอะไรต่อดี06แล้วกัน WC นะฮะ06 WC แพงสุดเป็นวิเอล่าว่ะ แม่งเอานี่ก่อน Team of the Season top 30กันแล้วกันใบหนึ่งสลับกันสลับกัน โรนัลโดซัวเรสพ็อกบาเมสซี่นะฮะต้องมานะครับต้องมา <laughs> โอเคเปิดแม่งเลยแล้วกันใบแรกนะฮะ พึบโอ้โหคีเอลินี่มาอีกแล้วนะฮะมึงจะรักกูอะไรขนาดนั้นนะฮะ75บวก6นะฮะ 81M แล้วนะโอเคตอนเราได้ 81M แล้วนะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิด 06 WC ก่อนสลับกันสลับกัน <laughs> นะฮะมา โอ้โหวีเอล่าใบนี้โคตรดีใจเลยเคสโปก็ได้อยากเอามาเป็นกองหน้านะฮะคานาวาโลก็ดีนะกองหลังไม่มีอย่างที่บอก <laughs> โอเคมา โอ้โหแลมพาร์ด ก็เจ็บแสบเลย <laughs> อยู่ไหนว่าแลมพาร์ดเนี่ยล่างๆเลยนะฮะ โอ้โหนะครับก็ได้ไปราวๆ 85M นะฮะ โอเคเหลือ2ใบครับเหลือ2ใบนะฮะคือคัดนักเตะ30ชื่อ Team of the Season นะฮะแล้วก็ Team of the Season 90 ชื่อบวก2ถึงบวก5นะฮะโอเคมาเปิดดูกันครับ ใบนี้ใบสุดท้ายแล้วขอดีๆนะของไอ้คัดนักชื่อเนี่ยมา1 2 3อเล็กซิสซานเชสนะฮะก็ได้ไป 85M เลยใช่ไหมก็เป็น 90M นะฮะ <laughs> นี่แหละความหวังมันอยู่ตรงนี้ฮะ top 90 Team of the Season นะฮะคือมันต้องได้ดีๆแล้วนะครับบวก2ถึงบวก5คิดดูถ้าเราได้ตัว top บวก5ยึดเครวยมากถ้าได้ตัวล่างๆไม่มีค่านะครับกลัวคือสิ่งที่กลัวที่สุดของเกมนี้คือพวกนักเตะบวก2ถึงบวก5เนี่ยไม่ชอบออกบวก2ทุกครั้งที่เปิดการ์ด บวก2เนี่ยแม่งออกเยอะมาก <laughs> นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะครับ1 2 3ลาคาเซตนะฮะไอสัตว์บวก2จริงด้วย 8M ก็ได้เป็น 98M นะฮะ ถามว่าแย่ไหมหรอไม่แย่เลยนะ อ่ะ98บวกนี่ก็เป็น98ไม่ต้องเอา 1M อย่าเพิ่งนับนะฮะ 98M เดี๋ยวผมเข้าไปในแอป Garena ก่อนนะครับผมเพราะว่าแอป Garena เขามีคำนวณค่าเงินเกมหลังจากขายนักเตะด้วยเนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมลองเอา นักเตะไปขายดูก่อนนะครับผมสักครู่นะเดี๋ยวผมขอ นี่ก่อน แป๊บหนึ่งนะเปิดแอปพลิเคชันอยู่ครับมันจะมีคำนวณอยู่อ่ะ อยู่ไหนวะ ไม่มีแล้วเหรอ แป๊บนะ แป๊บหนึ่งไม่มีเหรอ สักครู่เด้อ นะครับเหมือนจะไม่มีแล้ว โอเคถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอออกไปเข้าเว็บแล้วมาคำนวณแล้วเล่าให้ฟังอีกทีครับ โอเคครับนะก็ไปคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดสมมุติเรานะครับหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะจากขายไป 98M นะฮะคือถ้าไม่รับ VIP หรือว่า PC เลยเราจะได้เงินมาทั้งหมด 58M เฮียหักโคตรเยอะเลยนะแต่ดูแล้วยังไงผมก็คงรับด้วย VIP เลยครับนะฮะก็ถ้ารับด้วย VIP เดี๋ยวก็จะได้ 70M ผมก็ได้กำไรมาประมาณ 8M นะฮะ 8M ก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็อยู่ที่มูลค่าใจแหละฮะว่าเราคิดว่ามันคุ้มไหมนะฮะแต่ถ้าดูเอาตามตรงอ่ะมันก็คุ้มแหละนะครับผมมันก็คุ้มแหละ นะครับผมก็นักเตะก็ได้มาตามนี้เลยนะฮะ ดูดีๆมันก็ดีนะครับมาติสนี่ไม่เกี่ยวเนาะ โอเคเนี่ยดีสุดก็เป็นเอสปิโกต้าลงมาเป็นล็อบเบนนะฮะมันก็ใช้ได้นะมันก็ใช้ได้นะครับผม โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ <laughs> ถ้าถามว่าใจอยากจะทำพวกเปิดแพ็คอย่างนี้ไหมอยากทำนะแต่คือผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้อะดินะฮะถ้ายังไงเดี๋ยวมาคลิปหน้านะเดี๋ยวเรามาทำเป็นโปรเจกต์ ฟีฟ่าเล่นกันไปเรื่อยๆดีกว่านะฮะผมทำ ID อีก ID แยกไว้แล้วคือแบบ ตอนนี้เลเวล48แล้วเดี๋ยวรอเลเวล50ก่อนคือผมไม่ได้เปิดของอะไรเลยตั้งแต่เลเวล1ถึง48เล่นมาตั้งแต่ต้นเดือนฮะคือไม่ได้ on รับของทุกอย่างไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวเราเอาของทั้งหมดมาเปิดกันการ์ดมีร่วม100กว่าใบนะฮะ <laughs> เผื่อเราจะได้อะไรครับนะฮะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกทีนะฮะโอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับนะฮะชอบก็กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ